ኢደልፖፖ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 ፝ ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอบเทียบสถานีบ้านโป่งในทางชลาที่หน,น,นึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเกลืขบวนที่หนึ่งเจ็ดสอง ต้นทางสถานีสุไหตัวลบสุดปลายทางสถานีกรางกรุงเทพอภิวัตนขอความกรุณา,ณาผู้โดยสารที่ห้ามโดยอย่างใช้บริเวณปนไดาทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขอบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากผ่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายงได้ค่ะบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีสาล่ายา สถานีบางบํารเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโปง่งในงานของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า,วาในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอ,อกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ ประดูนห่งยัองออกมันตกนะ